วันก่อนนะครับผมรีวิว AMD Radeon ตัวใหม่ที่เป็น Big Navi RDNA Gen สอง ไปแล้วนะครับ RX หกพันแปดร้อย XT บอกได้เลยว่าผลทดสอบมาน่าประทับใจนะครับ พลัง จี พี ยู เพียวๆเนี่ยแหลมมากนะครับ ถึงแม้ว่า Ray Tracing มันเป็น gen แรกของเขาเนาะอาจจะยังสู้ฝั่งคู่แข่งไม่ได้ก็ตามโดยรวมตอนนี้ AMD ก้าวมาถึงจุดนี้ผมว่าดีมากแล้วนะครับ แต่สำหรับ RX หกพันแปดร้อย XT เนี่ยมันอาจจะแพงไปสำหรับใครหลายคนนะครับ ตัวนั้นผมบอกไว้ก่อนว่าออกมาชนกับ GeForce RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้างบประมาณคุณไม่มาก คุณลองดู RX หกพันแปดร้อย ธรรมดาไม่ XT ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะออกมาชนกับ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นยังไง แกะกล่องให้ดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ชึบออกมาแบบนี้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นว่ากล่องมันก็เหมือนกับ หกพันแปดร้อย XT เลยนะครับ มาในสไตล์เดียวกัน การตกแต่งแบบเดียวกัน มีการบอกสเปคเหมือนกันนะครับ นี่มันเป๊ะเลยนี่หว่า โฟร์ เค Gaming Fidelity เอฟ เอ็กซ์ สิบหก กิก Memory พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ มันใช้อันเดียวกันปะเนี่ย ก็ลองดูการ์ดภายในกันนะครับ <laughs> เหมือนกันเลย ซึ่งหน้าตาแล้วเนี่ยผมก็ดูไม่ออกนะ หกพันแปดร้อย หรือ หกพันแปดร้อย XT มาในธีมเดียวกันเลยนะครับ จริงๆมันอาจแตกต่างกันก็ได้นะ แต่ผมบอกตรงว่าผมแยกไม่ออกอะแล้วไม่มีมาให้วางเทียบด้วยนะครับ เพราะว่า หกพันแปดร้อย XT ผมมันบินไปแล้วนะครับ ผมเอาไอ้นั่นแหละไปแลกตัวนี้มานะครับ ก็พูดง่ายๆจะได้รีวิวทั้งสองตัวนั่นแหละ หลักๆแล้วนะครับ พัดลมเนี่ยมันก็เป็นพัดลมแบบ Axial Tech Fan เหมือนกัน สาม ตัวเท่ากันนะครับ Axial Tech Fan คืออะไร ตรงบริเวณใบเนี่ยมันจะไม่ใช่ใบแบบแยกๆกัน เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันจะมีการเชื่อมติดกันหมด ตรงนี้ทำให้คุมทิศทางลมได้ดีขึ้น แล้วก็เสียงรบกวนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายออกไปมากมายพัดลมทั่วๆไปตามสเปคเขาเคลมนะ โดยรวมที่ผมใช้มาก็เท่าที่เห็นการ์ดจอตัวใหม่ๆ มันก็เป็นประมาณนี้หมดนะครับ ความยาวของการ์ดตัวนี้ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นการ์ด full size ขนาดมาตรฐานสามารถใส่เคส mid tower ทั่วๆไปได้นะครับ ทั่วๆไปนะ ถ้าเป็นเคสที่มันมี bay ด้านหน้าอะไรก็ต้องลองดูว่าตัว bay มันติดหรือเปล่า แต่ว่าเคสสมัยใหม่ไม่ค่อยมีใส่ได้สบายๆเลยนะครับ ยี่สิบหก นี้ก็ถือว่า ไอ ที เอ็กซ์ บางตัวถ้าออกแบบมาเป็น ไอ ที เอ็กซ์ สำหรับ gaming จริงๆ ก็ยังคงใส่ได้อยู่นะครับ ตัวการ์ดโดยรวมแล้ววัสดุดีไหม ผมว่าการ์ด reference เนี่ยมันดีนะครับ มันดีอยู่แล้วงานประกอบอะไรต่างๆ มันดูไม่มีการลดต้นทุนเลย เพราะเหมือนว่าเขาตั้งใจให้การ์ดตัวนี้เป็น brand image ของเขานะครับ ถ้าการ์ดมันดูงอกแงกดูชุ่ยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เอาไปโปรโมทไม่ได้ เพราะว่าการ์ดตัวนี้มันเป็นการ์ดตัวโปรโมทของ RDNA Gen สอง เลย จึงต้องทำให้ออกมาดูดีหน่อยนะครับ น้ำหนัก พอสมควรเลยนะ แนะนำว่าถ้ามีที่ค้ำการ์ดก็ใส่จะดีกว่า เพราะว่าถ้าประคองเนี่ยบอกได้เลยว่าหนักหนักมากด้วยนะครับ ด้านข้างเห็นว่ามีแถบสีแดงเหมือนกับตัว XT นะครับ ไฟ Radeon สีแดง แล้วก็มีแผ่นฟินตรงนี้ ฟินที่ห่างพอสมควร เพราะว่าหน้าสัมผัสภายในมันค่อนข้างเยอะแล้ว พัดลมเนี่ยที่มันเป่าเนี่ยเป่าอัดเข้าไป แล้วก็มีลมออกมาด้านข้างฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีที่ให้ลมเป่ามาแต่อย่างใด เพราะว่าอย่างที่เห็นว่ามันเป็นแบบปิดตายนะครับ อื่นๆ วัสดุเป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงมาก ด้านหน้ามีที่ยึดของที่ค้ำการ์ดจอนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมี I O ตามยุคสมัยก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชันใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ สองจุดหนึ่ง แล้วก็มี DisplayPort และก็ Type C นะครับ Type C นี้มันก็สำคัญเพราะว่าจอบางตัวสมัยนี้มันก็เป็น ยู เอส บี C แล้วแว่น วี อาร์ บางตัวเป็น ยู เอส บี C มาเสียบช่องนี้ได้เลย ไม่ต้องไปแปลงแต่อย่างใด ส่วนความหนาตัวนี้นะครับ พื้นที่ด้านหลังกิน สอง สล็อต และก็ตัวการ์ดเองก็ สอง สล็อตเช่นกันไม่มีเกิน ส่วนการเชื่อมต่อพลังงานอันนี้มันก็เป็น แปด pin สอง หัวเช่นเดียวกัน เดี๋ยวก่อนจะไปดูผลทดสอบกันนะครับ ต้องแจ้งนิดนึงว่าผมไม่สามารถแกะ sink ให้ดูได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการ์ด reference ของ AMD นะครับ เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาให้แกะอะไรนะครับ ถ้าแกะผมไม่มั่นใจว่าผมสามารถประกอบกับเหมือนเดิมได้หรือเปล่า แล้วก็ AMD เขาก็ไม่ค่อยอยากให้เราแกะการ์ดเขาสักเท่าไหร่ ก็พูดไปตรงๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วการ์ด reference ซื้อมาก็คงไม่มีใครอยากแกะนะ เพราะมันเป็นอะไรที่มันดูเป็นของที่น่าสะสมมากกว่าจะเอาไปเปลี่ยน sink นะครับ ถ้าคุณจะไปเปลี่ยน sink ไปซื้อการ์ด เอ ไอ บี เถอะนะอ่ะว่าเรื่องสเปคที่ผมใช้นะครับ สเปคที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็น Intel นะ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เค Mainboard Maximus สิบสอง Extreme RAM G-Skill Trident Z อาร์ จี บี Bus สามพันหกร้อย แปด กิก สองแถวเป็น สิบหก กิก แล้วก็ โอ ซี ไปที่ bus สี่พัน นะครับ โดยรวมแล้วสเปคนี้ก็เป็นสเปคที่ใช้ทดสอบการ์ดจอ gen ใหม่ๆหมดเลย ตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ AMD Radeon หกพันแปดร้อย XT หกพันแปดร้อย ธรรมดา ก็ใช้ตัวนี้เช่นกันครับ ซึ่งถ้าคุณใช้สเปคในการทดสอบเป็น AMD เนี่ย ผลการทดสอบอาจจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ เพราะว่าทาง AMD เขาบอกว่ามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Access Memory ที่ถ้าคุณใช้คู่กับ ซี พี ยู Ryzen แล้ว มันจะสามารถเข้าถึง วี แรม ได้มากกว่า นั้นทำให้มีการลดคอขวดลงไป ประสิทธิภาพในการเล่นเกมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่สำหรับ System Intel มันก็จะได้ใช้แค่พลัง จี พี ยู เพียวๆ เหมือนกับการทดสอบการ์ดจอทั่วไปนั่นแหละ เปิด จี พี ยู Z ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ AMD Radeon RX หกพันแปดร้อย ธรรมดา เป็น Navi ยี่สิบเอ็ด บนขบวนการผลิต เจ็ด นาโนเมตรนะครับ ก็ยังคงเป็น เจ็ด นาโนเมตรเหมือนเดิม แต่ว่าภายในโครงสร้างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะเป็น Navi ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ จี พี ยู Z สองจุดสามห้าจุดศูนย์ สามารถแสดงรายละเอียดได้ครบถ้วนแล้วนะครับ ซึ่ง interface การวิ่งตัวนี้มันจะเป็น สี่จุดศูนย์ แต่ว่าเราใช้บอร์ด สามจุดศูนย์ นะครับ นี่ไม่ต้องซีเรียสนะ ผมว่าไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกนะฮะ แล้วก็ shader ตัวนี้มีที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ หน่วย ทางด้าน Memory นะครับ เป็น จี ดี อาร์ หก นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีของทาง AMD เขามันมีการสำรอง cache ไว้ก็จะทำให้การเข้าถึง Memory มันเร็วพอสมควรนะครับ ไม่ต้องไปใช้ Memory Bandwidth อะไรสูงมากมาย ขนาดของตัว Memory เองให้มาถึง สิบหก กิกนะครับ เยอะมากๆนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการ์ดสมัยใหม่เดี๋ยวนี้บางที texture unit อะไรต่างๆ มันโหลดเข้าไปในตัว Memory ของการ์ดจอแล้ว ไม่ต้องไปพึ่ง ดี แรม ของระบบด้วยนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมด้วยว่า support ไหมและเทคโนโลยีของการ์ดจอด้วยว่า support หรือเปล่าตัวนี้มันก็รองรับอนาคตไปอีกไกลเป็นการ์ด gen ใหม่ก็ว่ากันเถอะนะครับ ส่วน clock ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า และ boost ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้า ส่วน mem ที่ สองพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ตัว AMD เองก็ไม่สามารถดูค่า clock ค่า boost อะไรได้แบบชัดเจนหรอก เพราะว่ามันเป็นมีการ โอ ซี แบบแปรผันตลอดเวลา เริ่มการทดสอบด้วย สาม ดี Mark เหมือนเดิมนะฮะ โปรแกรมหากินเลยนะครับ อันนี้ Time Spy ดี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับทำคะแนนที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Port Royal เป็นการทดสอบ Real Time Ray Tracing หรือว่า ดี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ตรงนี้บางคนจะงงว่าอ้าวทำไมพูดว่า ดี เอ็กซ์ อาร์ จริงๆแล้ว ดี เอ็กซ์ อาร์ นี้มันก็คือ DirectX Ray Tracing นะครับ มันไม่ใช่ ชื่อระบบอะไรของ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ เขานะครับ เพราะว่าตัวนี้ถึงแม้มันจะไม่ได้มี อาร์ ที Core ภายในเหมือน GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ แต่ว่าเขาก็มีการประมวลผลมี Engine Accelerator ของตัว Ray Tracing อยู่ภายในเขาเพียงแค่มันทำงานกับระบบ เอ พี ไอ ที่เขาจับมือคู่กับ Microsoft นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอะแต่เอาตรงๆนะคะแนน เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ของ Port Royal ตรงนี้มันยังน่าประทับใจสู้ฝั่งคู่แข่งเขาไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นการ์ดจอ แบบ Ray Tracing gen แรกของ AMD ก็ให้โอกาสเขาหน่อยนะครับ ต่อมา Fire Strike Ultra เป็นการทดสอบ โฟร์ เค แบบ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสี่ Fire Strike Extreme หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบห้า และ Fire Strike ธรรมดาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนในส่วนของ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ตรงนี้การทำ Rasterization ต่างๆ เนี่ยดีมากครับ ลองทดสอบ Wolfenstein Youngblood บ้างนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้ทดสอบการ์ดจอเทียบกันบ่อยๆ เพราะว่า benchmark เขาค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ ทุกฉากทุก unit อะไรต่างๆ ออกมาตรงทุกครั้งทำให้เฟรมออกมาได้น่าเชื่อถือเช่นกันนะครับ อันนี้ผมปรับไว้ max ก็คือฝั่งสูงสุดเลยนะครับ Full เอช ดี ด่าน Riverside สามร้อยสิบสอง แล้วก็ Lab X สามร้อยหกสิบแปด ตัวเลขไม่ต้องตกใจนะครับ เกมนี้ตัวเลขเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าอยากเห็นตัวเลขอลังการกว่านี้ไปดู หกพันแปดร้อย XT อลังกว่านี้อีกนะครับ ส่วน โฟร์ เค นะฮะ Riverside หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ Lab X หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Red Dead Redemption สอง นะครับ เป็นเกมหนึ่งที่กินสเปคทุกอย่างทั้งตัว ซี พี ยู ทั้ง Memory ทั้ง Storage และตัวการ์ดจอนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไร Open World อะว่ากันไปนะครับ ส่วนการ Setting เนี่ยผมปรับไว้ที่ Max สุดนะครับ แรมการ์ดจอตัวนี้ก็กินเช่นเดียวกันนะสำหรับเกมนี้ แต่ว่าตัวนี้มันมีตั้ง สิบหก กิกอะก็เลยไม่ต้องมาซีเรียสเท่าไหร่นะครับ Full เอช ดี ทำได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ โฟร์ เค ที่ ห้าสิบเอ็ด เฟรม ต่อมาเป็น Shadow of the Tomb Raider นะครับ อันนี้เราก็ปรับสุดเช่นเดียวกันนะครับ เปิด Real Time Ray Tracing หรือว่า ดี เอ็กซ์ อาร์ ที่ระดับ Ultra นะฮะ Full เอช ดี ทำไปที่ แปดสิบเก้า เฟรมโดยเฉลี่ย และ โฟร์ เค ทำไปที่ สามสิบหก เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ บางคนอาจจะมองว่าถ้าเอาไปเทียบกับฝั่ง NVIDIA แล้วทำไมไอ้นี่มันตามหลังเขาเยอะเหลือเกิน เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขามี Deep Learning Super Sampling หรือว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้ เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลภาพใน resolution สูงๆ พูดง่ายๆ เป็นฟีเจอร์โกงเฟรม boost เฟรมอะไรอย่างนี้ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า AMD เนี่ยเขาก็มี Super Resolution เพียงแค่มันยังไม่ support กับเกม Shadow of the Tomb Raider เท่านั้นเองนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ตัวนี้เล่นได้ไหม เล่นได้ดี แต่ด้วยความที่เกมเองมันออกแบบมาอวย NVIDIA ผมว่า NVIDIA ยังคงเล่นเกมนี้ได้ดีกว่า Far Cry New Dawn นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่มีโลโก้ AMD เด้งขึ้นมาตั้งแต่ตอนล็อกอินเข้าเกมเลยนะครับ โดยรวมแล้ว Engine ไม่ได้ใหม่อะไรมาก แต่ว่า Benchmark เขาน่าเชื่อถือ การทดสอบผมเนี่ยจะเน้น Benchmark มากกว่าเล่นเกมจริง เพราะว่าเล่นเกมจริงผมไม่สามารถควบคุม unit อะไรในเกมได้ ไม่สามารถควบคุมว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเกมที่มันมี Benchmark เช่นเกมเหล่านี้เราสามารถควบคุมได้อย่างชัดเจนเหมือนกันทุกฉากนะครับ ปรับไว้ที่ Ultra สูงที่สุดเลยนะครับ Full เอช ดี ทำไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ โฟร์ เค ที่ เก้าสิบ เฟรม เหลือเฟือทั้งคู่ มาดูอุณหภูมิและการกินไฟกันบ้างนะครับ การ์ด อาร์ ดี เอ็น เอ ใน Generation ที่ สอง เนี่ยเขามีการอัปเดตเรื่อง Efficiency ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าประสิทธิภาพเท่าเดิม การกินไฟต้องน้อยลง หรือว่าถ้าการกินไฟเท่าเดิมประสิทธิภาพมันต้องเพิ่มขึ้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ การปล่อยความร้อนก็เช่นกัน การ์ดใหม่ๆ มันไม่ควรจะร้อนแล้วนะ ดูในช่วง idle นะครับ ห้องเราเปิดแอร์ ยี่สิบห้า แต่ว่าวัดได้จริงก็ประมาณ ยี่สิบเก้า อะไรอย่างนี้นะครับ idle อยู่ที่ ห้าสิบ องศา แต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ารอบพัดลมศูนย์นะครับ เวลาไม่มีโหลดพัดลมไม่หมุนไม่มีเสียงไม่น่ารำคาญนะครับ แต่พอเรากด full load เนี่ยทิ้งไว้มา สิบห้า ทีนะครับ พัดลมก็หมุนนะครับ หมุนอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ โดยที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม องศา และ hotspot จุดร้อนที่สุดที่ แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งตัวเนี้ยผมว่ารอบพัดลมมันจะจัดกว่าตัว หกพันแปดร้อย XT เหมือนกันนะ จัดกว่าพอสมควรแต่ว่าเสียงมันก็ไม่ได้ยินทั้งคู่อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องซีเรียสแต่อย่างใด การบริโภคพลังงานบ้างนะครับ efficiency ตัวใหม่นี้ยอมรับว่าดีจริงนะครับ idle ทั้ง system เราวัดจาก wall plug ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ ส่วน full load เฉพาะการ์ดจอเนี่ยขึ้นไปแค่ สามร้อยสามสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ การ์ดจอที่มันประสิทธิภาพประมาณนี้เล่น โฟร์ เค ได้ตัวเลขไม่ข้าม สามร้อย วัตต์นี่ผมซูฮกให้เหมือนกันนะ สรุปเลยนะครับ การ์ดตัวนี้มันก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าประทับใจนะครับ ราคาผมยังไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาวางขายเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วอันนี้ประสิทธิภาพมันหนีกับ หกพันแปดร้อย XT ไหม มันก็เป็นการ์ดที่ segment เล่น โฟร์ เค ได้ทั้งคู่นะครับ เพียงแค่มัน โฟร์ เค หกสิบ หรือว่า โฟร์ เค ไม่ หกสิบ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าคุณจะต้องเล่นเกม โฟร์ เค หกสิบ หรือว่าแค่พอแบบไม่กระตุกอะอะไรอย่างเงี้ย มองตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณซีเรียสว่าจะต้องเป็น โฟร์ เค หกสิบ จริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปมองตัว หกพันแปดร้อย XT นะครับ การทำ rasterization ประมวลผลกราฟิกทั่วไปของการ์ดจอ AMD ใน gen ใหม่นี้ ผมยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงนะครับ อาจจะดีกับฝั่ง NVIDIA ด้วยซ้ำมั้งในบางกรณีเนาะแต่ว่าในการทำ Ray Tracing เนี่ยถ้าคุณสนใจการทำ Ray Tracing หลักๆ แล้วผมว่าเขายังสู้ NVIDIA ไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น AMD มาถึงจุดนี้ได้ในระยะเวลาไม่นาน ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากแล้วครับ